โอ้โหไม่ลึกส่งขนาดนั้นเลยล่ะ
ผมไม่รู้ตอนแรกคิดว่าไม่ได้กัด
ไง
มันกระตุกผมก็วัดเลย
ตีในคลองเนี้ยมีตัวกัดด้วย
หลายตัวเมื่อวานผมได้เมื่อวานผมได้ไปเจ็ดตัว
ฮะ จริงอะ
จริง
โห ยันไส้เลย
เพื่อนก็โทรตลอดผมก็ไม่มีเน็ต
รับไม่ได้
นั่นแหละ มันจะขอยืมตังค์ยี่สิบไปซื้อเหยื่อเมื่อวานวัดขาด วัดซัดสายพี่ที่สายอินขาดเลยมั้ง
เอา เอาปะให้เอาปะเหยื่อเอาปะ
เอา
เอาเอาอะไรใส่อ่ะ
ยังไม่เดี๋ยวไปขอถุงแล้ว
เดี๋ยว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 เอาเหยื่อไป มีเน็ตจะติดตามช่องด้วยนะ
ครับช่องอะไรครับ
ช่องวิชาหากินพิมพ์ว่าวิชาหากินนะขึ้นละ
โอเคครับ
เหยื่อปลอมเอาลอยเคไปดิ
ครับ
อ่า
วิชาหาครับ
วิชาหากินเนี่ยเป็นโลโก้สีส้มแบบนี้เนี่ย
ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พามาตีเขียดสดเหมือนเดิมนะครับ หมายก็เป็น เป็นอ่างในอ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำ บ่อเก็บน้ำของ พระหลวงเขา ก็ทำท่าน้ำขึ้นมาหน่อยๆ ก็น่าจะ มีผลงานให้รับชมนะครับ หมายสวยครับวันนี้หมายสวย น้าทำไรอีกล่ะ
เอาเบ็ด
<laughs>
เบ็ดหมด
ไป ลุยกันดีกว่า
อันนี้ก็เป็นชุด ที่ใช้สำหรับล่าเขียดนะครับ ก็เป็นเบ็ด นะครับเบ็ดโชกุน เบอร์สิบนะครับเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดใช้ได้หมดนะครับลูกปัดแล้วก็เป็นตะกั่วห้ากรัมนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไปเดี๋ยวเราลองดู วิธีการเกี่ยวนะครับก็เกี่ยวจากคางนะครับให้ทะลุขึ้นมากลางหัวก็ได้หรือจะเกี่ยวจากข้างบนลงมาคางก็ได้นะครับ เนี่ยครับเกี่ยวคางให้ทะลุขึ้นไปนะครับ
พอคว้างลงไปแล้วก็ ค่อยๆหมุนเก็บสายนะครับ เจอสักสองที ตึกตึก แล้วเก็บครับตึกตึก สร้าง action ให้ให้ให้เหยื่อครับ วางไปแล้วก็ปล่อยให้เหยื่อตกถึงพื้นเลยนะครับ อ่าพอถึงพื้นแล้วก็ เก็บสายนะครับเจอครับ นี่ครับ สร้าง action ให้เหยื่อครับ ค่อยเคาะหนึ่งสองช้ามั่งเร็วมั่งครับหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย ค่อยๆเจิกมาครับ แบบนี้ตีปลาจิบตีผ่านป่านี่เจอกันแน่ครับ ถ้ายิ่งผ่านหน้านี่รับรองกัดแน่นอนครับ กัดแล้วนะครับ นี่ครับ สายวิ่งแล้วครับ นี่ครับดูสายครับ ดูสายครับ โอ้โหไม่หยุดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวิ่งไปไหนด้วย ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับสายวิ่งไปแล้วครับ เดี๋ยวรอหยุดแล้วเราก็ค่อยวัดสวนนะครับเอาหยุดแล้วนะครับ เก็บสายตึงนะครับ สวนเลยครับ เข้าป่านะครับ นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรก เขียดสดครับผม คือมันกัดแล้วก็ วิ่งเข้าป่าเลยนะครับ นี่ครับ เขียดสดไม่อดตายครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ สายไม่วิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองเลยครับ เอาวิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว หยุดแล้วนะครับ เออไม่หยุดยังไปต่อ โอ้โหไปไหนเนี่ย อ้าวลองเลยครับหยุดแล้วแล้วเก็บสายตึงก่อนนะครับแล้วก็วัดสวนครับ วัด วัดสวนครับ
มาแล้วครับ นี่ครับ เต็มปากเลยนะครับ ส่งให้ ลึกๆครับ ถ้ามันกัดแล้วเราไม่ส่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันโดนตัวเขียด มีนะครับไม่โดนตัวเบ็ดนี่ครับ ส่งให้ลงคอไปเลยครับเนี่ย ไหลหูครับ แบบนี้ลึกแน่นอน กัดแล้วครับสายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้วนะครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ ยังไม่หยุดนะครับอ่ะหยุดแล้วนะครับ เก็บสายให้ตึงครับ สวนเลยครับ สวนเลยครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ แต้มสามครับผม เขียดครับ เขียดสดอีกแล้ว ตายพอได้นะครับ เข้ากกลิ้นเลย กัดแล้วครับ สายไม่วิ่ง อยู่ไหมเนี่ย เช็คสายก่อนครับ เอาอยู่ครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ หยุดแล้ว สวนเลยครับ สวนเลยครับ อ้าวเฮ้ยไปพันตอยังไงเรา มาอีกแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อเขียด เขียดสดนะครับ ตัวนี้ได้ปลาสองตัวเลยครับ นี่ครับ เต็มปากครับผม กัดอีกแล้วครับ กัดใกล้ๆเลยครับกัดตรงนี้ครับใกล้ๆเลยครับเนี่ย ให้ฟองน้อยๆอย่างนี้เหมือนตัวเล็กเลย สายค่อยๆวิ่งนะครับ ยังวิ่งอยู่นะครับ ไปแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่มออกเยอะแล้วครับสาย โอ้ยังไม่หยุดครับ ไม่รู้ว่าออกไหนเนี่ย ยังไม่หยุดนะครับ สายโอ้โหยังไม่หยุดเลยครับ ไปเรื่อยๆครับเนี่ย น่าจะออกกลางสระนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอสวนเลยนะครับ ลองสวนเลยครับลองสวนเลยครับ โอ้โหไปนู่นเลยครับ เข้าป่าครับ โหลากเข้าป่า เออเฮอ ลากเข้าป่าครับ ถึงว่าไม่วิ่งยาวจัง เข้าป่าไปซะแล้ว เออเรียบร้อย ป่าไม่อยู่นะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับคว้างไปกัดเลยครับ ยังอยู่นะครับเดี๋ยวลองสวนเลยครับ ไม่อยู่นะครับ ไปพัน เอาไปพันกิ่งไม้ครับผม ลากเข้าพันต้นยูคาเรียบร้อยเลย เอาใหม่เอาใหม่ กัดแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับเหมือนจะเป็นตัวเล็กนะครับนะครับ สายวิ่งแล้วครับ เดี๋ยวสายหยุดมาลายเราวัดสวนเลยครับ ตอนนี้กำลังกินเหยื่ออยู่ครับ เดี๋ยวสวนเลยนะครับ สวนเลยครับ โอ้โหมีตอด้วย มาแล้วครับ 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 นี่ครับ ไซส์ ปลาเค็มนะครับคลองหลอดนะครับเป็นคลองหลอดน้ำดำๆหน่อย นี่ครับ ส่งให้ลงคอไปเลยครับลึกๆได้ตัวแน่นอนครับผม กัดอีกแล้วครับเม็ดซ่าเลย ตียั่ว ลงผมฉา อยู่ก็ไม่รู้ว่ะ สวนเลยดีกว่าเกียรติ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่เหรอ โอ้โห เฮ้ยไม่อยู่เหรอ คายเฉย ใช่ อือหือ น่าจะโดนกิ่งไม้อะสายพีเออะ แล้วมันก็คาย โอ้โหเฮ้ยกัดอะไร จะยกขึ้นอยู่แล้วนะ วัดเบาเหลือเกินอุ้ยตัวเหมาะวะ สวย เฮ้ยตัวนี้ตัวอ้วนวะ
อ้วนอ้วน
เอ็งวัดเบาจังวะ ไม่ให้จึ๊กเกิน เฮ้ยสี่ขีดเว้ย
เอาเข้าเอามั่ง
โอ้โห
ตัวนี้เปล่า
เออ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 ที่กัดลูกกบมึงหายไปเลยอะ แจ๋ว ไม่ให้เม็ดอะโอ้ให้เม็ดแล้ว สายไม่วิ่งวะให้คายแล้วมั้งเฮ้ยไปวะ สายวิ่งอีกแล้วครับ จะเข้าป่าแต่มั้งเนี่ย สายวิ่งเนี่ย เคยเข้าป่าแน่เลย สายวิ่งครับ เฮ้ยยังไม่หยุดเลยไฮเอาแล้ว กูสวนเลยดีกว่ามั้ง
เข้าใหญ่เข้ามันลึกนะ
กูกลัวมันจะคาบแล้วมันไม่กินนะดิ ไม่โดนตัวเบ็ดเข้าใจปะ วิ่งใหญ่แล้วออกไปกินกับฉาแน่เลย เอาลองดูดิ นี่ไงไปหากินกับฉานู่นน่ะ โอ้โห นู่นนะไม่ได้ด้วย ไปนู่นนะดูเอออยู่อ่ะ มาพร้อมกิ่งเลย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึ๊บโอ้ยตัวสวยวะ ไฮ อุ้ยตัวอ้วนวะ นี่ครับ มาแล้วช่อนสะหลวง ตัวนี้ก็ไซส์อ้วนๆเลยครับ นู่น ไปหาชายครับกิ่งไอ้ต้นกำปูนู่นใต้น้ำ นู่นไปแล้วลากวิ่งยาวๆเลย ตอนแรกนึกว่าไม่อยู่พันเอากิ่งเกิ่งอะไรขึ้นมาด้วยเลย โอเคครับ นี่ครับส่งงาน เขียดสดนะครับนี่ ก็ได้ หลายแต้มอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับผม เขียดสดไม่อดตายครับ พอได้นะครับวันนี้